สวัสดีครับวิสรุตครับ วันนี้จะมาสาธิต Night Raid กลางคืน ในเกม S.T.A.L.K.E.R Mod Gamma ซึ่งเป็น mod pack ของ Anomaly นะฮะ อันนี้ Night Vision ครับผม ซึ่งอย่างที่เห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนื่องจากเป็น Night Vision tier 1นะฮะ ก็เป็น Night Vision เริ่มต้นที่ราคาก็ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็ถูกสุด <laughs> ในบรรดา Night Vision ที่มี ผมพอจะสามารถ spot ศัตรูได้อยู่บ้าง ตำแหน่ง Night Vision เนี่ยเราสามารถจัดวางได้ระดับหนึ่งฮะ ก็คือมีเอียงขวาเอียงซ้ายแล้วก็อยู่ตรงกลาง อุ้ยเริ่มมีการยิงโจมตีมาจากฝั่งตรงข้ามแล้ว คือวันนี้เป็นตอนกลางคืนก็จริงแต่ว่าเป็นช่วงพระจันทร์เต็มดวงฮะ พอเป็นพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคุณจะเห็นว่ายังมีแสงมากระทบ object อยู่บ้าง ซึ่งแน่นอนก็เพียงพอที่จะทำให้ AI เนี่ยเห็นเราได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมี มันก็ยังดีกว่าเรามีไฟฉายเปิดไปเปิดมาเนาะตรงที่ว่ามันศัตรูจะ detect เราได้ยากหน่อยแต่ด้วยความที่ว่าคุณภาพ night vision มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ เราก็ detect ศัตรูได้ค่อนข้างยากเหมือนกัน อันนี้ผมก็พยายามจะเล่นทำตัวเองให้เป็น The Matrix แต่ว่าลืมไปว่าอยู่คนละจักรวาล ก็โดนบ้างพอเป็นพิธี อย่างที่เห็นนะฮะ พระจันทร์เต็มดวงเลย เขาเห็นผมได้ แต่ผมจะเห็นเขาได้ชัดกว่าหน่อย อันนี้ก็เป็นมุมที่โอเคอยู่ อย่างที่เห็นผมเห็นศัตรูตรงนั้นแหละ แล้วก็กำลังค่อยๆยิง เรียบร้อย down Tango down โอเค ต่อไปก็จะเป็นพยายามเข้าไปเคลียร์ภายในนะฮะ แต่เผอิญภายในเนี่ยมาให้เราเคลียร์เราก็เลยจัดให้ตามคำร้องขอ ปืนที่ใช้อยู่นะครับก็คือ AKS 74U นะฮะ กระสุน 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตรฮะ ก็เป็นปืนที่ดีเหมือนกัน กระสุนราคาไม่แพงแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างโอเค ผมเดาได้ว่ามีศัตรูอยู่ 3 คนแล้วผมเก็บไปแล้ว2คน นั่นหมายความว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ข้างบน ก็เลยพยายามค่อยๆไป เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย AI จะได้ไม่ได้ยินเสียงเราตอนที่เรากำลังจะเข้ามา โอ้ตรงนี้ก็มีกัมมันตรังสีเยอะเป็นพิเศษก็เลยทานยาแก้กัมมันตรังสี เซตนี้แทบจะไม่เหลือวอดก้าแล้วมั้ง เจอแค่ศพศัตรูที่ดาวไว้ก่อนหน้านี้ ด้านนี้กำลังปรับแสงของ Night Vision เพื่อจะได้เห็นชัดขึ้น แล้วก็นั่นแหละครับ ไม่คิดว่า AI เนี่ยจะมานั่งแคมป์ตรงนี้ อันที่จริง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเงาลางๆแล้วล่ะ แต่ว่าณตอนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะผมไม่เห็น ผมคิดว่าน่าจะอยู่อีกด้านขวา อันนี้ผมก็ตัดสินใจปิด Night Vision แล้วก็จะเปิดไฟฉาย เพราะว่ามั่นใจแล้วว่า ศัตรูเคลียร์ละ ก็เลย เปิดไฟฉายแทน เพราะว่า อย่างนั้นในไฟฉายอาจจะบอกตำแหน่งเราก็จริง แต่ว่า มันก็ทำให้ เราเนี่ยเห็นอะไรได้ชัดมากกว่า ก็ทานยารักษาตัวเองซะWild Territory ในพื้นที่นี้ก็จะมีทั้ง Mercenary พวกทหารรับจ้าง แล้วก็พวกสัตว์กลายพันธุ์ค่อนข้างหลากหลาย ตัวพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะของ Urban Area ก็การปะทะกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ระดับ CQC ก็คือ Close Quarter Combat การต่อสู้ระยะใกล้เนี่ยแหละครับ ทีนี้ถามว่ามันก็มีระยะไกลผสมอยู่บ้างเหมือนกัน มีแค่ 2-3 จุดเองมั้งในแผนที่นี้ที่เป็นการต่อสู้ระยะไกล แล้ววันนี้ผมก็ค่อยๆจัดรูทไปเรื่อยๆ รางวัล แล้วก็นั่งเช็คสภาพลูกซอง บททิ้งดีกว่า เพราะว่า ยังไม่เจอลูกซองที่น่าเก็บ ลูกซองที่น่าเก็บส่วนใหญ่ก็น่าจะ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพวกลูกซองที่สามารถยิง Full Auto ได้ แต่ว่า ณตอนนี้เจอแต่ลูกซองที่เป็น Pump Action ก็คือต้องขึ้นลำทุกครั้งที่ยิงนั่นแหละ นี่ผมก็ซัดน้ำเข้าไป1ขวด น้ำช่วย สลายกัมมันตรังสีเล็กน้อย แต่ว่าไม่เยอะ เหมาะสำหรับช่วงที่แบบคุณโดนนิดเดียว แล้วก็ไม่ได้อยากเสียอะไรมากมาย แต่ทีนี้แถวๆนี้มันค่อนข้างเยอะทีเดียวไอ้ radiation เนี่ย แล้วผมก็ตัดสินใจฉีดยา boost stamina แล้วก็ boost อาหารเล็กน้อย มันไม่เยอะถ้าเทียบกับกินอาหารแต่ว่านั่นแหละครับ แล้วที่จริงผมไม่ควรจะเดินตรงเงาแสงพระจันทร์เท่าไหร่นัก เพราะว่าแสงพระจันทร์นี่มันก็บอกตำแหน่งเราได้เหมือนกัน ผมจำได้ว่าบางทีพวกทหารรับจ้างเนี่ยจะชอบส่งหน่วยสำรวจพื้นที่บริเวณนี้ ในโกดังนี้แล้วบางทีมันมีโอกาสที่จะเจอก็เลย ระวังเล็กน้อย ทานยาแก้ง่วง เพราะว่าตัวละครผมเริ่มง่วงแล้ว อย่างที่เห็นเริ่มหาวแล้ว เท่าที่ดูโกดังค่อนข้างเคลียร์ก็เลย ไม่ได้ เดือดร้อนหรือตื่นเต้นอะไร มี Merc อยู่2นายอยู่ข้างบนแล้วมันก็เริ่มกราดมาแล้ว ด้วยความที่ว่า ทหารรับจ้างเนี่ยหรือ Merc ที่ผมชอบเรียก Merc นะ Mercenary Merc ก็ยิงสวนกันไปเรื่อยๆ Mercenary นี่ก็มีชุดเครื่องแต่งกายที่ค่อนครบครัน แล้วก็ถ้าสังเกตถ้าได้ยินจะได้ยินว่าเขาพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่า Mercenary เนี่ยเป็นทหารรับจ้างที่ถูกส่งมาจากชาติตะวันตกมาเพื่อสอดแนมในโซน ผมก็ค่อยๆไล่เก็บไปตามพิธี ทีนี้เห็นมี sniper อีกนายหนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยมุมยิงไม่ค่อยดีก็เลยตัดสินใจว่าจะขึ้นไปสู้กัน แต่ทีนี้ได้ยินเสียงแปลกๆ แล้ว ไอ้ร่างจะเรียกอะไรดีร่างพลังจิตเหรอคือมันเป็น Easter Guise ผมไม่แน่ใจผมจะเรียกว่าอะไรดี มันไม่ใช่ผีอ่ะ มันเป็นร่างพลังจิต <laughs> ร่างที่เกิดจากพลังจิตของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ซึ่งถ้าเราโดนเนี่ย เราไม่มีมันจะส่งผลโดยตรงต่อสมองเราแล้วมันไม่มีเกราะป้องกันเยอะ และจากฟังจากเสียงร้องและความสามารถเนี่ย ไอหมอเนี่ยคือ Psi Bloodsucker ก็คือเป็น Bloodsucker ที่สามารถ นอกจากจะดูดเลือดเราหายตัว แล้วโจมตีเราในระยะประชิดได้แล้ว ยังสามารถสร้างร่างพลังจิตขึ้นมาโจมตีเราได้ด้วย ผมก็เลยทำแบบ คนทั่วไปทำก็คือ เตรียมวิ่ง วิ่งดีกว่า เราอาจจะเรายอมเสีย loot ได้ loot มันแค่ทหาร merc สองนาย มันไม่คุ้มที่จะให้เราไปบวกกับ Psi Bloodsucker ไม่คุ้มหรอก งั้นก็จบ raid ไปด้วยการราชนีแล้วกันวันสำหรับคืนนี้ เพราะว่าผมคิดว่าของที่ผมได้มาในช่วงต้นน่ะมันค่อนข้างคุ้มค่าพอสมควรแล้ว ถ้าไปต่อเนี่ย ไม่น่าคุ้มอะ <laughs> วิ่ง วิ่งอย่างเดียวนะครับงานนี้ วิ่งสู้ฟัด วิ่งเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ที่นี่เราใช้มาโอเคแล้ว ทุกอย่างอิ่มพอแล้ว บางทีความใจสู้ของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบว่าพร้อมบวกอย่างเดียว มันต้องบวกเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ ไม่ใช่ AR ก็บวกอย่างเดียว <laughs> เกมนี้ไม่ใช่แบบนั้น โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรวันนี้ ขอบคุณครับ